สวัสดีครับ วันนี้ทุกคนอยู่กับผมเจมส์ครับในช่อง James Tum Rai นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเจ้าตัวนี้ครับ อ่า มินิคอมนะครับ อ่า ของ Strike Industry นะครับ ขนาดเกลียว หนึ่งทับสอง ขีดยี่สิบแปด นะครับอ่า เดี๋ยวมาดูเลยนะครับ มูลค่าตัวนี้นะครับ อยู่ที่ประมาณ ประมาณ สี่พัน บาทนะครับ แล้วแต่ร้านนะครับ ของแท้เลยนะครับ จาก Strike Industry นะครับ อ่า อ่า โอเคครับ นี่นะครับ เป็นคอมนะครับ ลดแรง recoil นะครับ อ่า จะมีช่องให้ แรงดันอากาศนะครับ ออก ช่องนี้นะครับ ไป แล้วก็มีรูด้านบนนะครับ ให้ออก ให้แก๊สออกนะครับ ด้านล่างจะไม่มีนะครับ เพื่อให้ เพื่อให้นะครับ แรง recoil นะครับ ออกไปด้านนี้ กับด้านนี้นะครับ ด้านบน ทำให้กดปืนลงไม่ ไม่กระดกขึ้นนะครับ ด้านหน้าจะเป็นมงกุฎนะครับ สวยงามทีเดียวนะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวลอง วันนี้เราจะมาทำการทดลองเลยนะครับ ว่า คอมตัวนี้นะครับ มินิ คิงคอมนะครับ มูลค่าประมาณ สี่พัน บาทนะครับ สำหรับ เก้า มอมอ นะครับ ยิงเทียบกับ ปลอก ปลอกลดแสงนะครับ อ่า ปลอกลดแสงงาน บี บี กันนะครับ ประมาณ สี่ร้อย กว่าบาทนะครับ มูลค่าต่างกันประมาณ สิบ เท่านะครับ แต่วัสดุเป็นโลหะเหมือนกัน เดี๋ยวลองเทียบกันดูนะครับว่า จะลดแรง recoil ได้ต่างกันมากน้อยขนาดไหน ในส่วนของตัวนี้ครับ เป็นทรง ทรง เอ็ม โฟร์ นะครับ ที่เราเอามาเทียบ ทรง เอ็ม โฟร์ ตัวนี้ก็จะ มี มีช่องให้แก๊สออกนะครับ ให้แรงดันอากาศออก ด้านซ้ายขวาด้านบนนะครับ ด้านล่างก็จะไม่มีเหมือนกัน เวลาใส่ ผมจะเอาไปทดลองกับปืน ซี แซด Scorpion นะครับ เพราะว่า ตัวนี้จะเป็นปืน พี ที ซี ที่มีแรง recoil เยอะสุดแล้วนะครับ เท่าที่ผมทดลองมา หรือว่า เทียบกับเจ้าอื่นๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ซิก เอ็ม พี เอ็กซ์ Banshee นะครับ Scorpion ถีบเยอะสุดนะครับ จะเป็นแบบนี้ถ้าเป็นของ เอ็ม โฟร์ นะครับ ตรงนี้อยู่ด้านล่าง แก๊สพ่นออกด้านข้างปุ๊บ ก็ด้านบน จะประมาณนี้ แต่ถ้า ถ้าเป็น Mini King Comp นะครับ ใส่แล้วหน้าตาจะประมาณนี้ เดี๋ยวลองใส่ให้ดู แต่เรายังไม่ขันเกลียวให้แน่นนะครับ เวลายิงจริงต้องขันให้แน่นนะครับ อันนี้เราให้ดูมุมไม่ใช่ว่า อ่า ของ Strike Industry จะอยู่ตรงนี้ ตรงนี้จะอยู่ด้านบนนะครับ อ่า Top View จะเป็นอย่างนี้ อ่า มีรู รูด้านบนนะครับ อ่า ด้านข้างจะเป็นอย่างนี้ อ่า ยิงออกมา แก๊สออกตรงนี้ปุ๊บ อ่า แก๊สออกด้านนี้ กับด้านข้างตรงนี้นะครับ อ่า โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูคลิปกันครับใน part นี้จะเป็นการถือแล้วก็ยิงปืนด้วยมือเดียวนะครับ เพื่อดูแรง recoil ที่กระทำต่อปืนนะครับ แต่การทำแบบนี้ก็จะวัดค่าอะไรไม่ได้มากนะครับ เพราะว่าถ้าผมออกแรงต้านที่มือเยอะนะครับ ปืนมันก็จะถีบน้อยนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ใน part ต่อไปผมจะตัดตัวแปรมือที่ใช้ถือยิงนะครับ โดยการวางกับโต๊ะแล้วก็ใช้ขาซ้ายครับจากคลิปนี้นะครับ จะเห็นได้ว่าตัวที่ไม่ได้ใส่คอมนะครับ ปืนจะกระเด็นออกไปไกลกว่าตัวที่ใส่คอมนะครับจากคลิปนี้นะครับ ก็จะเห็นได้ว่าตัว Mini King Comp นะครับ ลดแรง recoil ได้มากกว่าตัวปลอกลดแสงได้เพียงเล็กน้อยนะครับ ส่วนคลิปนี้นะครับจะเป็นการเปรียบเทียบระหว่างแรง recoil ของตัวปลอกลดแสงนะครับกับตัวที่ไม่ได้ใส่คอมนะครับ จะเห็นได้ว่าแทบไม่แตกต่างกันเลยนะครับกับระยะในการกระเด็นของปืนนะครับหรือว่าระยะในการถีบของปืนนั่นเอง หลังจากที่เราไปยิงกันเสร็จเรียบร้อยนะครับดังคลิปข้างต้นนะครับที่ผมได้ตีเส้นให้ดูนะจะเห็นได้ว่าตัว Mini King Comp สามารถลดแรง recoil ได้ระดับหนึ่งเมื่อเทียบกับตัวที่ไม่ได้ใส่คอมนะครับ ย้ำว่าลดแรง recoil ได้จริงนะครับแต่นิดเดียวในส่วนของปลอกลดแสงนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าแทบจะไม่มีผลในการลดแรง recoil เลยนะครับ จะแตกต่างจากคอมของลูกซองนะครับที่จะเห็นผลที่แตกต่างกันอย่างชัดเจนนะครับ เบื้องต้นผมสันนิษฐานว่า เนื่องจาก แรงดันภายในลำกล้องของปืนลูกซองมากกว่าแรงดันภายในลำกล้องของปืน เก้า มม นะครับ ทำให้การบริหารแรงดันตรงปลายลำกล้องของปืนลูกซองนะครับมีผล มากกว่าปืน เก้า มม นั่นเอง เพราะผมก็ลองถามที่ร้านที่เขาขายแล้วนะครับว่า มีคอมตัวไหนที่ลดแรง recoil ที่เห็นผลแบบชัดเจนบ้างไหมครับสำหรับปืน เก้า มม พี่เจ้าของร้านเขาก็ตอบว่ามันใกล้เคียงกันหมดเลยครับน้อง เลือกลายที่ชอบได้เลย หรือเพื่อนๆมีคอมยี่ห้อไหนที่สามารถลดแรง recoil ได้เห็นผลชัดเจนก็ แนะนำผมได้นะครับ อ่า แต่ถ้าเทียบกับมูลค่าราคาแล้วก็ตัวนี้ ให้รางวัลชนะเลิศเลยอ่าถูกนะครับ แล้วก็ใช้ดีได้สวยด้วย ส่วนตัวนี้สเปคเต็มๆนะครับเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูนะครับอ่าสเปคเต็มๆก็จะบอกว่าอ่าสามารถลด recoil ได้ แบบนั้นแบบนี้นะครับอ่าแล้วก็ราคาเมืองนอกจะอยู่ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ไม่เกิน สองพัน นะครับพอเข้าเมืองไทยก็ อ่ามันต้องมีค่าดำเนินการนะครับ ค่าภาษี มันก็จะ บวกกำไรร้านนิดหน่อยก็จะกลายเป็น สามพัน กว่าบาทจนถึง สี่พัน นะครับแล้วแต่ร้านอ่า สรุปคร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับส่วนคลิปต่อไปนะครับอ่า เราจะมีของเล่นเสริมจากเจ้าตัวนี้นะครับ จะเป็นอ่าตัวนี้เลยครับ เป็น ของ Strike Industry เหมือนกันนะครับเป็น Oppressor นะครับ อ่า Strike Industry เขาเรียกว่า Oppressor นะครับ แต่เจ้าอื่นเขาเรียกเป็น Blast Shield นะครับเอาไว้ใส่คู่กัน อ่า โอเคครับ เดี๋ยวรอกัน ติดตามชมกันคลิปหน้านะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้นะครับ ก็อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิป ต่อไปนะครับผม โอเคครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ